การขึ้นตำแหน่งสูงสุด PLATINUM โดยใช้เงินเพียง 1,800 บาท ตำแหน่ง PLATINUM มีโอกาสรับรายได้สูงสุดจากค่าบริหารทีม 21,000 บาทต่อวัน หรือ 630,000 บาทต่อเดือน 2. มีโอกาสรับรายได้จากแผน Uni Level สูงสุดลึก 18 ชั้น 23,592,870 บาทต่อเดือน ปกติต้องใช้เงินซื้อสินค้าเพื่อขึ้นตำแหน่ง PLATINUM 36,000 บาท ทำอย่างไรขึ้นได้ด้วยเงินเพียง 1,800 บาท มาดูกันครับ การขึ้นตำแหน่งสูงสุด PLATINUM โดยใช้เงินเพียง 1,800 บาท ขั้นตอนที่ 1 นะครับ คุณจะต้องสมัครเป็นสมาชิก ซึ่งสมัครฟรีนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง Member ขั้นตอนที่ 2 หลังจากที่คุณสมัครเป็นสมาชิกฟรีแล้วนะครับ คุณก็ทำการสั่งซื้อสินค้ากาแฟ iCon Coffee Plus นะครับ 29 in 1 1 กล่อง ในราคาสมาชิก 180 บาท บวกค่าส่ง 50 บาทนะครับ จากนั้นนะฮะคุณก็จะได้ขึ้นเป็นตำแหน่งบรอนซ์นะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ เมื่อคุณขึ้นเป็นตำแหน่งบรอนซ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการแนะนำเพื่อน 10 คนนะครับ ให้สมัครแล้วก็เป็นตำแหน่งบรอนซ์เหมือนกับคุณนะด้วยการซื้อกาแฟคนละ 1 กล่องในราคาสมาชิก 180 บาท เช่นเดียวกันกับคุณนะครับ นี่นะครับ แนะนำเพื่อน 10 คนนะฮะ ซื้อกาแฟคนละ 1 กล่อง ราคาสมาชิก 180 บาท ขั้นตอนที่ 4 หลังจากที่คุณได้แนะนำเพื่อน 10 คนแล้วนะครับ คุณก็จะเป็นตำแหน่ง Silver ที่มีคะแนนเพียง 30 PV ก่อนนะครับ คุณขึ้นตำแหน่ง Silver โดยการแนะนำเพื่อนให้เป็นตำแหน่งบรอนซ์10 คนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็ไปแนะนำเพื่อนทั้ง 10 คนนั้นนะครับ ให้ top up เป็นตำแหน่ง Silver นะครับ ด้วยการซื้อกาแฟอีกคนละ 9 กล่องเท่านั้นเองนะครับ ในราคาสมาชิกนะครับ ราคาสมาชิกคนละ 1,620 บาทเท่านั้นเอง ขั้นตอนที่ 5 นะครับ หลังจากที่คุณแนะนำเพื่อนเป็นตำแหน่ง Silver ทั้ง 10 คนแล้วนะครับ โดยการ top up ซื้อกาแฟคนละ 9 กล่องนะครับ หลังจากนั้นตัวคุณเองยังเป็นตำแหน่ง Silver ซึ่งมีคะแนน 30 คะแนนนะครับ ก็ทำคุณสมบัติให้ครบคะแนน 300 คะแนนนะครับ โดยการที่นะครับซื้อกาแฟของส่วนตัวนะครับ อีก 9 กล่องเท่านั้นเองในราคาสมาชิก 1,620 บาท เท่านี้นะครับ คุณก็สามารถจะทำคุณสมบัติเพื่อเป็นตำแหน่ง PLATINUM นะครับ ได้แล้วในวงเงินนะครับ 1,800 บาทเท่านั้นเอง ทั้งนี้ทั้งสิ้นนะครับ ภายใน 30 มิถุนายน 2564 นี้เท่านั้นครับ